สวัสดีครับ ตอนตอนนี้เปเป้มาเล่นชิงช้าสวรรค์ที่ ปอยหลวงครับวันนี้เปเป้มาเล่นกับปู่กับของเล่นมาก เยอะมากเลยครับ แล้วปู่ปู่พามาเล่นเยอะมากเลยครับ เพื่อนๆตามมาดูเลยนะครับบ๊ายบาย
เป้เป้มันแล้วโอ้ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย เอายืนนั่นยืนนั่น เดี๋ยวมา เอานี่ไปก่อนก็ได้ครับ เอาไปมาไปมาเร็ว กลัวไหม เป้กลัวไหม บายบายปู่ด้วยบายบายปู่ด้วย ว้าวมันสูงกว่าเนี่ย โอ้ เห็นอะไรบ้างไปดูข้างล่างดูสิ คนเยอะไหม ไม่ต้องกลัวหรอก นั่งเลยนั่งเลย ไม่ต้องกลัว มันสูงอ่ะ ดูนะดูข้างล่างนะปู่อยู่ข้างล่าง ไม่ต้องกลัวครับมันสนุกแล้ว แล้วก็มายืนที่พ่อนี่ มามองไปข้างล่างนู่น ไม่เห็นกลัวแล้วไหม โอ้เจ้ากระต่าย ในชิงช้าสวรรค์นะมันอยู่บนสวรรค์ก็สูงไงเห็นไหม ออกปู่ดิกลัวจังเลยกลัวจังเลย อ้าวเอ้ยอยู่ไหนกับพ่อเนี่ยว้าว ไปนะ ฮะ ไม่ตกหรอก นี่ไงปู่เนี่ยไหม ว้าว นี่ดูพี่ไม่กลัวไม่เห็นจะกลัวสักคนเลยนะ โอ้เห็นไหมข้างบนเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ปาลูกโป่งกันเป้ไปเปล่า นี่เห็นไหมพี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่ไงปาลูกโป่งอ่ะเป้ปาลูกโป่งไว้ได้อันนี้เลยนะ มาเลยพี่
สามดอกยี่สิบแล้วแต่งสามดอกเลือกได้ทั้งร้านเลย
เอ๊ะสามดอกยี่สิบเดี๋ยวพ่อจะปาลูกโป่งให้เลยอ่ะ โอเคไหม เป้ได้อะไรเนี่ย
แต่งสามดอกเลือกได้ทั้งร้านเลยพี่นะ
จะได้อะไร ปู่จะปาแล้วนะลูก สามลูกนะได้เลยนะ
สามดอกยี่เลยครับสามดอกยี่เลยครับมา แต่งสามดอกเลือกได้ทั้งร้านเลยครับมามามา
เออ โอ้โห โอ้